Drop it.
สวัสดีนะครับ FC ช่องนุพระนครนะครับ Channel วันทุกคนเลย วันนี้นะครับ ผมได้ทำการ สืบเนื่องมาจาก ด้วยตัวผมแล้วเนี่ยชื่นชอบเกี่ยวกับ เครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 เครื่องรางนะครับ 10 เครื่องรางที่ไม่ต้องปลุกเสกนะครับ ก็เป็นความเชื่อและอยู่คู่คนไทยมาช้านาน จากคำบอกเล่ารุ่นสู่รุ่นนะครับ แม้จะพิสูจน์ ไม่ได้ว่าความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ แต่ก็ เป็น วิถีของคนไทยนะครับ ก็คือว่า เรื่องโชคลางของขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยศรัทธา คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สามารถดลบันดาลให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย ประสบแต่ความสุขความเจริญ นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ 10 เครื่องรางของขลัง โดยกำเนิดจากสัตว์ ธรรมชาติที่มี ฤทธิเดช เหนือคณานะครับ อันดับหนึ่งเลย อันดับหนึ่งเป็นเขี้ยวเสือกวงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขี้ยวเสือทั่วไปเนี่ยจะมีลักษณะขั้นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเขี้ยวเสือที่มีลักษณะพิเศษ โดยจะกวงตั้งแต่รากฟันไปจนเกือบถึงปลายเขี้ยว ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่ว่าหายากมากๆนะครับ โดยมีฤทธิ์อำนาจก็คือ คงกระพันและมหาอุดยิงฟันไม่เข้า นับว่าเป็นของขลังที่หายากและมีฤทธิ์เดช ยิ่งนัก โดยที่ไม่ต้องปลุกเสกเลย นะครับ อันดับที่2เขี้ยวหมูตัน เขี้ยวหมูตันเนี่ยทุกคนอาจจะมี นะครับไว้ครอบครองหรือบูชานะ เขี้ยวหมูตันโดยปกติด้านในเนี่ยจะมี รูกวงตั้งแต่รากฟันขึ้นไปอย่างน้อยเนี่ย ครึ่งเขี้ยวหรือเกือบถึงปลายเขี้ยว แต่หากเขี้ยวซี่นั้นเนี่ย ตันก็ถือว่าเป็นของที่หายาก มีฤทธิ์อำนาจยิงฟันไม่เข้า ใช้เป็นเครื่องรางป้องกันไสยวุธต่างๆ ส่วนอันดับที่3นะครับพลาดไม่ได้เลยก็คือช้อหมูป่า ซึ่งเป็นเส้นขนพิเศษของหมูป่าที่ขึ้นอยู่บริเวณของตัวหมูป่า โดยเฉพาะที่บริเวณหัวหรือระหว่างคิ้วของมัน มีความยาวเป็นพิเศษ หรือบางตำราเชื่อว่าคือขนที่ยาวเป็นพิเศษของหมูป่า โดยหมูป่าเนี่ยจะนำขนของมันเนี่ยอมไว้ในปาก หรือพันไว้ที่เขี้ยวตลอดเวลานะมีฤทธิ์อำนาจก็คือด้าน ป้องกัน คุณไสย มหาอุดคงกระพันแคล้วคลาด นะครับ ต่อไปเนี่ย เป็นงากำจัด นะงากำจัดก็คือ งาจากช้างที่มัน ตกมัน เป็นงาช้างที่หักคาต้นไม้ เป็นช้างที่เกเร หรือช้างที่มีฤทธิ์มากและอาละวาดเอางาไปแทงต้นไม้ทำให้งาเนี่ย หักคาต้นไม้นะ มีฤทธิ์เดช ก็คือด้านคงกระพันเสริมบารมีแก้อาถรรพ์แถม ยังเชื่อว่ามีด้านเสน่ห์อีกด้วยนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ย เป็นงาช้างน้ำ งาช้างน้ำคืออะไร มีลักษณะคล้ายเขี้ยว เสือแต่เล็กกว่า ช้างน้ำนั้นเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งตำนานป่าหินมพานต์เฉกเช่นเดียวกับมักกะลีผล ซึ่งอยู่อีกมิติหนึ่งที่ซ่อนกันอยู่กับโลกมนุษย์ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าแดนสนธยาก็ย่อมได้ ส่วนมีฤทธิ์อำนาจในด้านไหน เด่นทางมหาอำนาจราชศักดิ์สยบศัตรู เมตตามหานิยม เสริมดวงกับร้ายให้กลายเป็นดี แคล้วคลาด ป้องกันคุณไสยมนต์ดำอสรพิษ สัตว์ร้ายทุกตัว นี่ครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็น เขากวางหดคืออะไรนะ มันก็คือเขากวางหดที่เป็นเขากวางคุด เป็นเขาที่ไม่ได้ขึ้นตามปกติทั้งสองเขาเรียกว่าทั้งสองนะครับ แต่จะขึ้นที่กลางหน้าผากหรือกลางหัว มีลักษณะผิดปกติไม่เติบโต ยืดยาวเป็นกิ่งก้าน แต่จะคุดเป็นก้อนปมตะปุ่มตะป่ำอยู่ที่โคนเขา มีตั้งแต่3ยอด 5 ยอด 7 ยอด 9 ยอดถือว่าเป็นดีที่สุด แต่หากว่าเป็นเขากวางคุด 12 ยอด ซึ่งถือว่าเป็นของที่ กายสิทธิ์ชั้นยอดเยี่ยมมากนะครับ ส่วนมีฤทธิ์เดชอำนาจเนี่ยในด้านไหน มหาอุดคงกระพันเมตตา มหาอำนาจราชศักดิ์โชคลาภ เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขป้องกันภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ต่อมาก็คือ เดือยงูเหลือมนะครับ เป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งที่สามารถงอกออกมาได้ ข้างๆรูถ่ายของเสีย ซึ่ง จะมี เฉพาะพญางูเหลือมหรืองูที่มีอายุมากเพศผู้เท่านั้นนะ ส่วนด้านฤทธิ์อำนาจเนี่ย ดีในด้านทางเสี่ยงโชค ดีในด้านทำมาหากิน โชคลาภค้าขาย ดีในด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม นะครับ ส่วนต่อไปก็คือกระดูกงูเหลือม กระดูกงูเหลือมคืออะไร ได้มาจากการที่ปล่อยให้งูเหลือมเน่าเปื่อยจนแห้งเหลือแต่กระดูก แล้วนำกระดูกสันหลัง มาทำเป็นเครื่องราง เช่นที่รัดเอวหรือกำไลข้อมือนะครับ มีฤทธิ์อำนาจอย่างไร ใช้ป้องกันงูพิษทั้งหลายครับ ต่อมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ย คงชอบและบางคนเนี่ยอาจจะมีสิ่งนี้ไว้บูชาอยู่แล้วนะครับ ก็คือ กระเบนท้องน้ำ ได้มาจากกระดูกของปลาโลนิน ปลา โลนินหรือปลาโลนันนะครับ และปลากระเบนส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากปลาโลนัน ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่า ปลากระเบนท้องน้ำ เป็นปลากระดูกอ่อนเช่นเดียวกันกับฉลาม แต่จะมีปุ่มหนามแหลมบนหัวและลำตัว ในทางด้าน การมีอำนาจมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจยังไงนะครับ ก็คือป้องกันภัยทางน้ำ ป้องกัน คุณไสยป้องกัน ให้พ้นแคล้วคลาดจากพายุ นะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับก็คือ เอาละครับ ต่อมาเป็นอันดับที่ 10 นะครับ ก็คือเขี้ยวเสือ ปกติแล้วเนี่ยเขี้ยวเสือทั่วไปเนี่ยจะมีลักษณะตัน แต่ถ้าเป็นเขี้ยวเสือที่มี ลักษณะพิเศษนะครับ โดยด้านในเนี่ยจะกวง ตั้งแต่รากฟัน ไปจนเกือบถึง ปลายเขี้ยว ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์และหายาก มีฤทธิ์อำนาจคงกระพัน และมหาอุดยิงฟันไม่เข้า นับว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่หายาก มีฤทธิ์เดชยิ่งนัก ไม่ต้องปลุกเสกก็มี ฤทธิ์เดช เหลือคณานะครับ อันนี้ขอเสริมเพิ่มเติมนะฮะ ถึงแม้จะมีของ ที่ทรงอานุภาพมากมายบนโลกใบนี้ แต่หาได้เปรียบเทียบของขลัง ที่เกิดจากสติ ปัญญา สมาธิ หากแม้มีสามสิ่งนี้และพึงระลึกถึงไว้ว่าอันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็จะแคล้วคลาดด้วยสติปัญญา ความเจริญที่ใฝ่หาจะมีสมาธิจะมีความเพียรพยายามนะครับ ก็เป็น10เครื่องรางนะครับ10เครื่องรางของขลังจากสัตว์โลกเราที่ไม่ต้องไปปลุกเสกนะก็มีฤทธิ์เดชนะครับอำนาจเหลือล้นนะครับ ถ้าใครชอบ คลิปลักษณะแบบนี้ นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จุดประสงค์นะครับ ในการทำคลิปผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องนุพระนคร FC รวยรวยเฮงเฮง Channel ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับ ใครคิดร้ายมีต่อเราให้เขาสะท้อนกลับไปนะครับ ขอให้อยู่ในศีลห้าอยู่ในคุณงามความดีทำดี ไม่ต้องไปเป่าประกาศบอกใครนะครับ ฟ้าดินเทวดารับรู้นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม